ชนะมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
สวัสดีน้องชายกี่ไฟต์แล้วครับผม ชนะกี่ไฟต์แล้วครับ
ชนะหกไฟต์ครับ
หกไฟต์แล้วนะ
แล้วน็อกกี่แล้วไม่ครบยกกี่ไฟ
สามไฟต์หลัง
สามไฟติดเลยอ่ะ โอ้ไม่ธรรมดาเลยฮะ
หกไฟต์ชนะคะแนนสามน็อกสามครับสดต่อเนื่องครับผม
เออสุดยอดเลย
เป็นไงน้องเกมการชกวันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ตามเกมครับ
ตามเกม
ยกสี่เห็นอาการพี่เขาไม่ดี
อืม สามยกก็ถือว่าอึดอัดพอสมควรนะใช่ไหมน้อง
ครับผม
อึดอัดตรงไหนบ้างน้อง
ก็โดนเตะแขนเยอะหน่อยเยอะไปหน่อยครับ
อืม ตอนตอนที่โดนเตะเรานึกในใจไหมว่าเราจะปิดบัญชีเขาได้แบบนี้
ก็ นึกครับก็ถ้าติดไม่ได้ก็คงผ่านยากครับผม
อืมก็จะเกมยาวๆก็ยืดเยื้อคิดว่าถ้ายืดเยื้อไปเกมจะจบแบบไหนถ้าเขาไม่หมดก่อน
ก็ คงต้อง
น่าจะเหนื่อยกันนี่ได้สนุกกันนี่ใช่ไหมน้อง
น่าเหนื่อยกว่านี้ครับผม
และจังหวะที่น็อกกับจังหวะนั้นนะโดนอะไรครับน้อง
ก็
จังหวะแรกเลยก่อนที่จะไปยำใหญ่ใส่เขา
น่าจะ โดนศอกแล้วก็โดนแข้ง
ชายโครงอะโดนชายโครง
ทำให้พี่
อืมแล้วเขา
ช็อตนะนะ
ทำให้พี่จุกครับ
เขา
เราขย้ำเลยเหวี่ยงล้มไปเขาลุกไม่ไหว
อืม
ครับผม
เป็นไงน้องน้ำหนักนี้เป็นไงครับ
ก็โอเคครับ
เราต่ำสุดทำได้เท่าไหร่น้อง
ก็ร้อยสามสองนะครับ
ร้อยสามสอง ชนะสวยๆแบบนี้มาหลายไฟต์แล้วในใจอยากจะเจอกับใครไหมน้อง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับผม
อืม อยากชิงแชมป์ไหมน้อง แบบนี้ฟอร์มแบบนี้
ก็
ร้อยสามสิบปอนด์
ฝันไว้อยู่ครับ
ถ้าชิงต้องร้อยสามสิบนะว่านะ ไหวไหม
ก็น่าจะได้อยู่ครับ
ทำได้ไหม
ผู้ชกมาเป็นไงบ้างพี่เขา
ก็มีแข้งซ้ายดีครับ
แข้งซ้ายดี
ก็ จังหวะ
ยกสามเราแทบแย่เหมือนกันนะโดนแข้งเขาอ่า
ครับเจ็บแขนครับโดนโดนโดนไปเยอะครับ
เออมาได้ศอกช่วยไว้
และและก่อนหน้านั้นที่เขาฟันยางหลุดตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ เขาคายหรือว่าเราเห็นไหมหรือว่ามันหลุดเอง
น่าจะไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
จังหวะนั้น
ถ้าถ้าบ
กำลังไล่
ก็กำลังเบียดกันมาดีๆเลยนะแต่ฟันพอฟันยางหลุดบนล็อกก็เจียวจ้าวเลยข้ามฝั่งเลย
ครับผม ครับผม
อ่ะน้องพอใจเกมชกมากน้อยแค่ไหนครับวันนี้ครับ
ก็ พอใจครับ
มีมีตรงไหนไหมที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขน้อง
ก็มีครับ
ตรงไหนครับน้อง
รับแข้งเยอะไปหน่อยครับ
อืมระบบป้องกันตัวใช่ไหมน้อง
ครับผม
แล้วหกไฟที่ชนะมานี่ไฟไหนเหนื่อยที่สุด หรือไม่ใช่ไฟนี้ฮะ
ก็ ไฟต์นี้ก็เหนื่อยเหมือนกัน
น่าน่าจะเจอสติศักดิ์กันเหนื่อยนะเออกับสติศักดิ์สองไฟ
ครับเจอศีรษะเหนื่อยครับ
โอเคนะเก
ครับ
อ่ะน้องเป็นคนจากจังหวัดไหนน้อง
ฝากเอฟซีนะครับ
คนจังหวัดสุรินทร์ครับ
ตัวเรียนพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์เราวันนี้หน่อยน้อง
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับ
โอเคน้องยินดีด้วยสำหรับชัยนะครับผม
โพเพชรในกีฬาโคราชครับ
อ๋อนี่ชนะ